สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับที่อยู่ในชมรมนะครับแล้วก็ เอฟ ซี หน้าช่องทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมครับและแอด ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับใครที่อยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกในชมรมนะครับครอบครัวฟุตบอลของเราครับอย่าลืมครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับก็ต้องบอกว่านะครับบ๊วยติดคอมา สอง วันติดแล้วนะครับเมื่อวานนี้ครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคริสตัลพาเลซนะครับทำได้แค่เสมอกับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับพลาดเป้ากันไปนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องกราบประทานโทษด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับมีมาฝากเช่นเดิมครับหนึ่งคู่หนึ่งสนามครับใครที่อยากได้มากกว่านี้ครับอย่าลืมครับไปที่ทางด้านชมรมครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับเกมวันนี้ครับผมไปที่ทางด้านศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับหนึ่งคู่หนึ่งสนามที่ลงเตะในค่ำคืนนี้ครับเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับเชลซีครับอันดับสี่ของตารางนะครับแข่ง ยี่สิบเก้า นัดนะครับมีอยู่ สี่สิบเก้า แต้มครับเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับพบทางด้านไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับทีมอันดับที่ สิบสี่ ครับแข่ง ยี่สิบเก้า นัดครับมีอยู่ สามสิบสี่ แต้มนั่นเองครับคิกออฟในเวลาตีสองบ้านเราครับผลงานการเจอกันครับในเลกแรกนะครับหรือว่าครึ่งฤดูกาลแรกนะครับเป็นทางด้านสเปอร์นะครับที่เปิดบ้านครับแพ้กับทางด้านเชลซีไปที่ สาม ประตูต่อ สี่ ครับส่วนฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดนะครับของทั้ง สอง ทีมครับเริ่มที่ทางด้านเชลซีเจ้าบ้านครับชนะ สี่ เกมครับแล้วก็แพ้ หนึ่ง เกมครับเกมล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปแพ้ทางด้านอาร์เซนอลไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่งครับส่วนทางด้านสเปอร์ครับห้าเกมที่ผ่านมาครับชนะคู่แข่ง หนึ่ง เกมครับแล้วก็เสมอ หนึ่ง แพ้ถึง สาม เกมครับเกมล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปแพ้ทางด้านฟูลแลมครับไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ครับในส่วนความพร้อมวันนี้ครับก่อนลงแข่งขันครับเริ่มที่ทางด้านเชลซีครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านบิโซมาเรสกานะครับสำหรับความพร้อมของทีมครับวันนี้ก็ยังมีนักเตะที่บาดเจ็บค้างสต็อกอยู่ สาม รายด้วยกันครับประกอบด้วยทางด้านนิโคลัสแจ็คสันครับมาร์กิยูครับรวมถึงทางด้านมากูเอเก้นะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนทางด้านของทางด้านมิคาโลมูดริกนะครับก็ยังติดโทษแบนยาวอยู่นะครับสำหรับเกมค่ำคืนนี้ครับเตรียมวางทางด้านเปโดเนโต้ครับออกสตาร์ทยืนทางด้านหน้าเป้านะครับและใช้ทางด้านโคพอมเมอร์ครับรับบทเป็น playmaker ครับคอยสนับสนุนอีกแรงหนึ่งครับส่วนทางด้านสเปอร์ครับผู้มาเยือนครับเกมวันนี้จะไม่มีทางด้านลาดูดากูชินครับแนวรับตัวเก่งครับที่บาดเจ็บแค่รายเดียวนะครับส่วนที่เหลือนะครับพร้อมลบเต็มสูตรเลยนะครับส่วนการจัดเซตผู้เล่นครับวันนี้ครับสามประสานหน้ารุกก็จะเป็นทางด้านวิซองโอโดแบร์ครับโดมินิกโซลันเก้นะครับแล้วก็ทางด้านฮอสมินครับคอยล่าสกอร์นั่นเองครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในค่ำคืนนี้นะครับเจ้าบ้านเชลซีครับได้กลับมาบู๊นะครับในรังตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับศักยภาพของทีมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านมาตรฐานฟอร์มนะครับหรือว่าภาพรวมต่างๆนะครับต้องบอกว่าเชลซีดูดีกว่าทางด้านผู้มาเยือนพอตัวอยู่นะครับส่วนทางด้านสเปอร์ครับในฤดูกาลนี้ครับต้องบอกว่าฟอร์มของพวกเขานี่ตกไปอย่างมากเลยนะครับยิ่งผลงานเกมเยือนในลีกของพวกเขานี่ไม่ดีเอาซะเลยครับมองว่าเกมวันนี้ครับเชลซีน่าจะบทชนะทางด้านสเปอร์ไปได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านเชลซีเจ้าบ้านครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในวันต่อไปครับแล้วก็อย่าลืมครับท่านใดที่อยากจะเข้าชมรมของเราครับอย่าลืมครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า ครับมี แอส ไซ นำหน้านะครับ